สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้นะครับผมเนาะจะมารีวิวการแพ็คต้นไม้ จัดส่งให้ลูกค้านะครับที่สร้างความมั่นใจให้ลูกค้านะครับ ในการเดินทางของต้นไม้ของท่านนะครับถ้าเป็นต้นใหญ่ๆนะครับจะใส่ตะกร้าให้ และก็แพ็คให้อย่างดีเนี่ยครับผมทุกท่านความสวยงามนะครับเนี่ยครับ ขาด ระวังแตกให้ด้วยนะครับผมและวันนี้นะครับผมยังมีบอนสี ที่เป็นฟอร์มกอนะครับเผื่อใคร อยากได้ไปประดับหน้าบ้านนะครับผมเนาะเดี๋ยวพาไปดูตรงข้างบ้านนะครับผม สำหรับบอนสีทางสวนของผมนะครับมีขนาดสูงและขนาดเตี้ยนะครับผมเนาะบางคนก็ชอบฟอร์มที่ไม่สูงมากนัก วันนี้นะครับผมเนาะจะมานำเสนอ ฝั่งนี้นะครับผมเนาะ บอนสีกวนอิมกระถางนี้นะครับความสูงประมาณ30กว่าเซนนะครับเป็นฟอร์มแบบ ขาวๆกำลังน่ารักนะครับผมเนาะกำลังสวยไป ตั้งประดับตามมุมบ้านต่างๆนะครับผมกอนี้นะครับผมเนาะ มีจำนวนประมาณ10ต้นนะครับผม นี่ครับเป็นต้นกำลังโตมีหน่อแทงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม กระถางนี้จะขายอยู่ที่380นะครับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ อยากไปเลี้ยงต่อเอาเองจะได้เห็นถึงการเจริญเติบโตของเขานะครับ วันนี้มานำเสนออยู่2กอ อีกกอต่อไปนะครับจะเป็นกอที่ จำนวนต้นเยอะกว่านะครับ มาดูกระถางนี้กันนะครับความสูงก็พอๆกันนะครับประมาณ30กว่าเซนนะครับผมเนาะแต่ว่าตัวนี้นะครับจะเป็นพุ่มสวยกว่านะครับผม สำหรับกระถางนี่นะครับผมเนาะมีจำนวนต้นเยอะมากนะครับผมประมาณ20ต้นนะครับผม นี่ครับให้ดูรายละเอียดก่อนตัดสินใจนะครับผม นี่ครับมีหน่อฝั่งนี้แทงขึ้นเยอะเลยนะครับผมเนาะสำหรับกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่450รวมส่งนะครับเพราะว่าได้จำนวนต้นเยอะนะครับผมแล้วก็จะเป็นพุ่มใหญ่ในวันข้างหน้านะครับผมเพราะว่าจำนวนต้นเพิ่นเยอะอยู่แล้วนะครับผม ถ้าลักษณะไม้อย่างนี้นะครับมีการแตกกอขึ้นข้างๆต่อเนื่องอย่างนี้นะครับจะเป็นต้นที่หัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมทุกท่านใครที่ได้ไปเลี้ยงต่อสักหน่อยก็จะเป็นกอที่ใหญ่นะครับผมในวันข้างหน้านะครับเพราะว่าเป็นไม้กำลังโตและก็กำลังสวยนะครับผม ไปชมไม้สีชมพูอย่างเช่นบอนสีฮกหลงที่เป็นฟอร์มเตี้ยๆกันนะครับผมวันนี้ สำหรับใครที่ชอบบอนสีฮกหลงที่กัดสีสวยๆเป็นฟอร์มเตี้ยๆนะครับเหมาะสำหรับไปตั้งตรงโต๊ะรับแขกหรือว่าบริเวณระเบียงหน้าบ้านนะครับผมเนาะ กระถางนี้เลยนะครับที่นำเสนอวันนี้ กระถางนี้นะครับผมเนาะจะขายอยู่ที่500รวมส่งนะครับ มีจำนวน10กว่าต้นนะครับผมทุกท่านหน่อเพิ่นกำลังแทงขึ้นเพียบเลยนะครับประมาณสัก 12-13 ต้นนี่แหละครับผม ใครที่ชอบบอนสีฟอร์มเตี้ยๆกัดสีสวยๆก็มีกอนี้นะครับมานำเสนอถ้าใครอยากชอบกอสูงๆกว่านี้หน่อยนะครับที่เป็นสีชมพูก็มีอยู่เด้อฝั่งนู่นนะครับแต่ว่าผมนำเสนอคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับย้อนไปดูได้นะครับ ขยับมาไซส์ที่ไม่สูงมากนักฟอร์มกอกำลังเหมาะนะครับผมสำหรับกอนี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมเป็นต้นที่ใหญ่กว่านะครับสำหรับกอนี้นะครับผมเนาะก็เป็นกอค่อนข้างที่กัดสีสวยแล้วนะครับผมกระถางนี่นะครับผมก็จะขายอยู่ที่550รวมส่งนะครับผมมีจำนวนประมาณ10กว่าต้นนะครับ สำหรับกระถางนี่นะครับผมลองนับดูรวมทั้งหน่อที่งอกขึ้นด้วยประมาณ15ต้นนะครับผมทุกท่านใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มเพราะว่าได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เป็นกอธรรมชาติที่กัดสีเริ่มสวยมาแล้วนะครับ มาชมบอนสีที่เป็นสีแดงๆกันหน่อยนะครับผมวันนี้มานำเสนอบอนสีฮองเฮาและก็บอนสีที่แผลงมาจากฮองเฮานั่นก็คือบอนสีนคราชนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับใบค่อนข้างที่จะเข้มดีนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เริ่มแผลงกลายไปเป็นบอนสีนคราชแล้วนะครับผมทุกท่านนี่ครับดูนะครับ กระถางนี่นะครับผมมี จำนวนต้นอยู่ที่ ถ้ารวมทั้งหน่อด้วยมีประมาณ5ต้นนะครับผมทุกท่านแต่ว่าได้2ต้นใหญ่ทางนี้นะครับค่อนข้างจะพิเศษนะครับเพราะว่าได้หัวใหญ่มากๆนะครับผมเนาะใครที่จะไปเลี้ยงต่อ นะครับก็เหมาะเลยนะครับผม บอนสีกระถางนี้จะขายอยู่ที่550รวมส่งนะครับจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบมีงบกลางๆนะครับผมทุกท่านและจะพามาดูต้นที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับผมเป็นบอนสีฮองเฮานะครับแต่ว่าเป็นต้นที่แก่จัดแล้วนะครับผมทุกท่านนี่ครับเป็นใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผม สำหรับกระถางนี่นะครับผมเนาะมีจำนวนต้นไม่เยอะก็จริงนะครับแต่ว่าได้ไซส์แม่พันธุ์นะครับผม นี่ครับเบิ่งภาพไกลๆเพื่อเปรียบเทียบความสูงกับกระถางที่นำเสนอก่อนหน้านี้นะครับ กระถางนี้นะครับมีจำนวนต้นอยู่ที่ มี2ต้นใหญ่และก็หน่องอกขึ้นอีก2เป็น4ต้นนะครับผมเนาะแต่ว่ากระถางนี้ได้หัวใหญ่แน่นอนนะครับผมเนาะดูจากไซส์หรือว่าขนาดและก็ด้วยระยะเวลาเลี้ยงเป็นปีกว่าแล้วนะครับผมท่านหัวใหญ่แน่นอนนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่570รวมส่งนะครับผมทุกท่านอันนี้ได้ไซส์แม่พันธุ์ไปเลยนะครับ สวยใบเข้มดีนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ไม้ ลายสวยๆนะครับผมทุกท่านก็จะแนะนำกระถางนี้อันนี้คือบอนสีแก้วกัลยานะครับผมทุกท่าน นี่ครับเป็นขอบใบค่อนข้างที่จะสวยนะครับกระดูก เป็นเขียวตัดกับสีแดง สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมทุกท่าน สำหรับกระถางนี้นะครับมีอยู่2ต้นนะครับผมแต่ว่าได้ต้นใหญ่แล้วก็ได้ไซส์แม่พันธุ์นะครับผมจะขายอยู่ที่550รวมส่งนะครับ กระถางนี้รับประกันหัวใหญ่แน่นอนนะครับผมทุกท่านนี่ครับ ถึงเขาอาจจะแตกกอไม่เยอะก็จริงนะครับแต่ว่าได้จำนวนต้นที่ใหญ่นะครับผม วันนี้ขอนำเสนอบอนสีประมาณนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวติดตามไว้จะมีบอนสีมาลงให้ชมให้เลือกหาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนและติดตามและกดไลค์ให้เด้อครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ